นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าเนื่องในเทศกาลวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการจัดงานในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ จึงเน้นย้ำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลเรื่องความปลอดภัยให้แก่ประชาชน ถือเป็นเรื่องสำคัญ ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และหวังว่าจะดีขึ้นต่อเนื่อง พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในไทยให้มากขึ้น
ครับเพิ่มมากขึ้นอย่างอย่างมีนัยยะเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ก็หวังว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฟังจาก อย่างเช่น เชนโรงแรมใหญ่ๆ อย่างเช่นมิสเตอร์บิลบิลไฮนิกี้ก็ออกมานะครับ บอกว่าบอกว่าทุกอย่างดี ดีมากแล้วก็ ดีใจที่รัฐรัฐบาลสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้จะมีการหารือกับนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนในโอกาสที่เดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ส่วนนโยบายเรื่องวีซ่าฟรีในอีกหลายประเทศนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่
พิจารณาอยู่ครับก็คือเราเราไม่อยากให้ค่อยๆแจ้งทีละประเทศประเทศนะครับกำลังให้ทางทีมทางด้านกระทรวงต่างประเทศพิจารณาดูให้เหมาะสมทำงานร่วมกับทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฟรีวีซ่าอย่างเดียวเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทาง หน่วยงานราชการทุกๆหน่วยพยายามดูเรื่องรายละเอียดพวกนี้อยู่
นอกจากนี้จะมีการพิจารณาไปถึงเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรือสำราญที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากับเรือครั้งหนึ่งประมาณถึง สองพันห้าร้อย คน ตลอดจนเรื่องใบตมหกที่ใช้เวลารอคิวนาน โดยให้ทุกหน่วยงานเข้ามาดูรายละเอียดด้วย พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข รายงาน